สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จเดินประมาณทัศวิสระหว่างวัน สิบห้า ถึงวัน สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จทรงเข้าร่วมประชุมหารือทางวิชาการกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมควบคุมโรคเขตพื้นที่ถูกละเลยขององค์การอนามัยโลกเรื่องการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าโดยเฉพาะการป้องกันการติดเชื้อจากสุนัขสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินสวิสแอร์เที่ยวบินที่ แอล เอ็กซ์ หนึ่งแปดหนึ่ง จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สามนาฬิกาห้านาทีและเสด็จกลับด้วยเครื่องบินของสายการบินสวิสแอร์เที่ยวบินที่ แอล เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระราชาธิดามาทรงเพพระสวดศพท่านหญิงรังสีนพดลคน วันนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระราชธิดามาเสด็จไปยังศาลากวีนรมิตรที่เชิญทาวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายทรงบำเพ็ญพระกุศลศพท่านหญิงรังสีนพดลคนซึ่งถึงแก่อนิจกรรมโรคชราเมื่อวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสิอายุเจ็ดสิบเก้าปีท่านหญิงรังสีนพดลยุคลหรือเดิมคือหม่อมเจ้ารังสีหม่อมเจ้าหญิงรังสีนพดลคนสู่เมื่อวันที่สองตุลาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบเป็นพระธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าปานพันยุคนกับหม่อมหลวงสระยามีพี่น้องคือท่านผู้หญิงพันสลีติยากรหรือหม่อมเจ้าหญิงพันโซลีคนพระมารดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระราชาธิดามาหม่อมเจ้าธิพันยุคนในวัยเยาว์รับการศึกษาที่โรงเรียนราชินีจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่แล้วได้ไปศึกษาต่อที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์นอกจากวิชาการแล้วยังสนใจศึกษาด้านการกีฬาหลายชนิดเช่นขี่ม้าเทนนิสว่ายน้ำและยังให้ความสำคัญกับงานอนุรักษ์ธรรมชาติสัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมโดยเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิหม่อมเจ้าหญิงรังสีนพดลคนซึ่งเป็นมูลนิธิอนุรักษ์ช้างป่ากระทิงสัตว์ป่าอื่นๆเพื่อช่วยเหลือสัตว์ป่าตามพื้นที่ต่างๆในเขตอนุรักษ์พื้นที่ป่าในท้องถิ่นต่างๆทำให้ได้รับพระราชทานฉายาแม่ช้างจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้านชีวิตครอบครัวได้ขอพระราชทานกับถวายบังคมลาออกจากฐานดำศักดิ์แห่งราชวงศ์เพื่อสมรสกับหม่อมหลวงบวงเสวงศ์มีบุตรธิดาสี่คน
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมเมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกระทรวงยุติธรรมโดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสร่วมกับภาคีเครือข่ายอาทิกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นตามแนวคิดตามรอยพ่อสานต่อปณิธานแม่เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรวมทั้งเฉลิมพระเกียรติสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานพระราชทรัพย์ในการตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินสำหรับใช้ในกิจการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของชุมชนและประเทศ อีกทั้งเป็นขวัญกำลังใจเปิดโอกาสให้ผู้นำหมู่บ้านชุมชนพร้อมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรับรู้นโยบายแผนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ความเข้มแข็งต่อไป ในการนี้ประทานเงินพระราชทานหมุนกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดรวม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดสำหรับนำไปมอบให้แก่หมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน หนึ่งพันยี่สิบสี่ แห่งทั่วประเทศใช้ในกิจกรรมป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดพร้อมกับทอดพระเนตรนิทรรศการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทศาลเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนนิทรรศการผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินแต่ละภาคทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อไปใช้สนับสนุนกิจกรรมของราษฎรที่ร่วมการป้องกันยาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชนต่างๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ต่อมานำเงินพระราชทานดังกล่าวจัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อมอบให้แก่หมู่บ้านและชุมชนที่มีความตั้งมั่นและร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดจากการดำเนินงาน สิบสาม ที่ผ่านมาทำให้หมู่บ้านและชุมชนต่างๆมีความมุ่งมั่นจะเป็นแบบอย่างที่ดีในการป้องกันเฝ้าระวังและร่วมแก้ไขการแพร่ระบาดของยาเสพติดโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองพึ่งพาตนเองและพึ่งพากันเองดำรงไว้ซึ่งความเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดินและขยายไปสู่หมู่บ้านชุมชนอื่นๆปัจจุบันมีหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แห่ง ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จออกณศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังประธานพระบรมรองศาสตราจารย์ดุษฎีสกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผู้บริหารมหาวิทยาลัยและผู้เกี่ยวข้องกับการกิจกรรมแข่งขันจักรยานทางเรียบสงขลานครินทร์นานาชาติครั้งที่หนึ่ง International พี เอส ยู ไอ โอ้ถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการกิจกรรมดังกล่าวส่งให้สายตามพระอัธยาศัย เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนายดอนปรมาวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าเพื่อถวายความยินดีในโอกาสที่ทรงรับตำแหน่งทูตสันถวไมตรีด้านการส่งเสริมนิติธรรมและระบบการยุติธรรมทางอาญาสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดหนองคาย วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกคงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดหนองคายณวัดจันทรังสีวรารามอำเภอเฝ้าไร่จำนวนสามร้อยครอบครัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจทั้งด้วยทรงห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจังหวัดหนองคายได้รับผลกระทบจากมวลน้ำจากแม่น้ำสงครามที่ไหลผ่านอำเภอไชยวานอำเภอทุ่งฝนและอำเภอบ้านบึงจังหวัดอุดรธานีลงสู่ห้วยคำมิตรอำเภอเฝ้าไร่เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมามวลน้ำมีจำนวนมากไม่สามารถระบายได้ทันเป็นเหตุให้น้ำไหลเอ่อเข้าท่วมอาคารบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่ทางการเกษตรตำบลนาดีและตำบลอุดมพรอำเภอเฝ้าไร่สร้างความเสียหายกับบ้านเรือนประชาชนสองร้อยหกสิบเจ็ดหลังคาเรือนรวมถึงพื้นที่การเกษตร สองพันเก้าร้อยหกสิบ ไร่ด้านปศุสัตว์โคกระบือได้รับผลกระทบต้องอพยพไปที่สูงซึ่งได้พระราชทานหญ้าอาหารสัตว์จำนวน แปดพัน กิโลกรัมแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่สิบสองรายก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันพลอากาศตรีธวัชชัยศรีแก้วได้เชิญอาหารสุนัขแมวและสิ่งของพระราชทานนาคุณฟูฟูสุนัขทรงเลี้ยงมอบให้กับนายประศักดิ์ศรีชารองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนำไปมอบต่อให้กับเจ้าของสัตว์เลี้ยงในพื้นที่เกิดอุทกภัยจังหวัดหนองคายและมอบอาหารสัตว์พระราชทานประกอบด้วยอาหารสุนัขสี่สิบกระสอบอาหารแมวสิบกระสอบณวัดสามขีอำเภอเมืองหนองคายซึ่งสุนัขในความดูแลจำนวนสามร้อยตัวพร้อมทั้งมอบข้าวสารพระราชทานให้กับประชาชนด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดกิจกรรมโครงการสัปดาห์จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจในพื้นที่กรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ วันนี้ทหารมหาราชวันประกาศพระองค์ข้าราชบริพารหน่วยราชการพระองค์ข้าราชการรองกำลังพลจากกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติจิตอาสาโครงการทำความดีด้วยหัวใจสำนักงานเคมีบุรีประชาชนในพื้นที่ร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์โครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจโดยร่วมทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์บริเวณรอบบริเวณเลขที่อนุสรณ์เคมีบุรีและบริเวณมัสยิดอัลสุรอขุดลอกดินและกำจัดวัชพืชที่ขวางทางน้ำในลำรางตายิ้มจากคลองประเวศถึงคลองพะพูเคมีบุรีเป็นระยะทางร้อยเมตรเพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนและลดการปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่นอกจากนี้ยังมีการปลูกต้นดาวเรืองจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นบริเวณโดยรอบบางแคเหนือเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเดือนตุลาคมที่จะถึง ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกอบอาหารกลางวันเลี้ยงจิตอาสาและประชาชนที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ประชาชนจิตอาสาที่ร่วมกิจกรรมเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยเริ่มต้นพื้นที่รอบราชวังดุสิตและขยายไปสู่ชุมชนและสถานที่สำคัญในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายาสภากาชาดไทยมอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนครพนม ที่โรงเรียนหนองสังราชบำรุงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาผลนายอภัยจันทะเลกาที่ปรึกษามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายายาสภากาชาดไทยจึงถุงยางชีพพระราชทานไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์มอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยจำนวนสองร้อยห้าสิบชุดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นพร้อมกับได้มอบถุงยางชีพพระราชทานแก่ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านพลานอำเภอนาแกอีกสองร้อยห้าสิบชุดสำหรับจังหวัดนครพนมรับผลกระทบจากฝนในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาประกอบมวลน้ำจากจังหวัดสกลนครไหลเข้ามาสมทบทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่การเกษตรเป็นจำนวนมากโดยพื้นที่อำเภอนาแกมีพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวนหกสิบสองหมู่บ้านมีราษฎรได้รับความเดือดร้อนห้าร้อยหกสิบเก้าครัวเรือน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำนี้แล้วนะคะจากรัตนตั้งตระกูลและดิฉันวีรีที่รานาทองบ่อจัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ